ก่อนที่จะไปรับชม เพื่อนๆสามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe และ Donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้นะครับ
ข้าผิดไปแล้วข้าขอโทษ เฮ้ยเรื่องนี้จบลงแล้วอย่างนั้นสินะ ท่านหัวหน้าซู พวกเราพานายน้อยกลับได้หรือยังขอรับ รับไปซะสิ อะไร เฮ้ยรับข้าด้วย ทำไมมันหนักอย่างนี้วะ เจ้ากลับไปบอกหัวหน้าใหญ่ของเจ้าด้วยว่าข้าต้องการความรับผิดชอบในเรื่องนี้ ท่านหัวหน้าซูไม่ใช่ว่าเรื่องนี้มันควรจะจบลงแล้วอย่างนั้นหรอ นี่ท่านยังต้องการอะไรจากท่านหัวหน้าใหญ่ของพวกเราอีกกันล่ะ เรื่องการทะเลาะของเด็กๆนั้นจบลงแล้วก็จริงแต่ว่าข้านั้นจะไม่ยอมให้เรื่องที่พวกเจ้ากลุ่มมหาสมุทรส่งคนเข้ามาในเขตของข้าจบลงง่ายๆหรอกนะ ขอรับ งั้นข้าจะรีบไปบอกท่านหัวหน้าใหญ่ให้เร็วที่สุดเลย เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆนั่นแหละการที่อยู่ๆจะส่งคนของกลุ่มตัวเองเข้าไปในเขตอื่นนั้นมันอาจจะมีความหมายว่าต้องการทำสงครามกันก็ได้ ท่านซูนั้นไม่ได้เป็นคนที่จิตใจดีขนาดนั้นซะด้วยสิ งานนี้กลุ่มมหาสมุทรคงจะต้องนอนไม่หลับกันแน่ๆ ท่านพี่ ข้าขอโทษ เจ้าจะมาขอโทษข้าทำไมกันล่ะ เพราะว่าข้านั้นเป็นคนต่อสู้กับเจ้าพวกนั้นท่านก็เลยต้องมีปัญหากับกลุ่มมหาสมุทร เรื่องนี้สิ้นเอ๋อของข้าไม่ผิดหรอกนะเจ้าอย่าลืมนะว่าครั้งหน้าเจ้าจะต้องสั่งสอนพวกมันให้หนักกว่านี้อีกถ้าหากว่าเจ้าพวกนั้นยังกล้าแกล้งเจ้าอยู่ ฮะอย่างนั้นหรอกเหรอ ฮ่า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 ไม่ว่าเจ้าจะทำอะไรก็ตามพี่ชายคนนี้จะคอยอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอฮ่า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  เฮ้ย นายท่านทำไมท่านถึงได้สั่งสอนเด็กๆแบบนี้กันนะ สิ่งที่ข้าสอนนางไปคือสิ่งที่จะสามารถทำให้นางแข็งแกร่งขึ้น เจ้าเชื่อไหมล่ะ ฮะ ข้าต้องเชื่อท่านอยู่แล้วท่านหัวหน้า อ้อใช่อีกเรื่องหนึ่งเจ้าจงไปบอกให้พี่น้องของพวกเราที่คอยเฝ้าสังเกตการอยู่รอบนอกคอยดูให้ดีล่ะว่าอย่าให้กลุ่มมหาสมุทรส่งคนเข้ามาในเขตของพวกเราได้อีกและถ้าหากว่ากลุ่มมหาสมุทรมีการเคลื่อนไหวยังไงล่ะก็เจ้าจงรีบมารายงานข้าในทันที ข้าน้อยรับทราบขอรับ ไอ้เจ้าพวกโง่เอ้ย พวกมันเพิ่งจะไปถึงกันก็ไปหาเรื่องกับน้องสาวของเจ้าซูซินซะแล้วเจ้าพวกนั้นมันไม่อยากมีชีวิตอยู่กันแล้วหรือไงกัน หัวหน้าใหญ่ของกลุ่มมหาสมุทรเจียงเบยเฟย เรื่องนี้มันเป็นการทะเลาะกันของเด็กๆทำไมเจ้านั่นถึงได้จริงจังขนาดนี้กันนะ รองหัวหน้าของกลุ่มมหาสมุทรหยางตง ไอ้เจ้าซูซินเองก็เป็นคนที่เจ้ากี้เจ้าการไม่น้อยงั้นพวกเรามาคุยกันดีกว่าว่าจะชดเชยให้กับเจ้านั่นยังไงกันดี ซูซินนั้นมีทั้งพลังและอำนาจอยู่ในมือข้าว่าเขาคงไม่ต้องการพวกนั้นเพิ่มอยู่แล้วละและถ้าหากว่ากันตามตรงนั้นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มของพวกเรายังหัวฉีเองก็ไม่อาจที่จะเอาชนะอดีตหัวหน้าของกลุ่มอินทรีได้ด้วยซ้ำ รองหัวหน้ากลุ่มมหาสมุทรเชนจงหมิง ในเขตจางหนิงแห่งนี้นั้นมี3กลุ่มพลังและ4สำนักอยู่ จากสายข่าวที่เชื่อถือได้ที่ข้าได้รับมานั้นตอนนี้เจ้าซูซินอาจจะเข้าสู่ระดับยอดฝีมือแล้วก็ได้ เจ้านั้นสามารถเข้าสู่ระดับยอดฝีมือได้แล้วอย่างนั้นหรอ แต่ว่าเจ้านั่นยังอายุไม่ถึง20ปีเลยนะทำไมมันถึงได้สามารถฝึกฝนได้รวดเร็วขนาดนี้กัน หรือว่ามันจะไปกินโอสถเทพหรืออะไรพวกนั้นมาอย่างนั้นหรอ ข้าได้ยินมาว่าซูซินนั้นมีเพื่อนสนิทที่มาจากประตูทั้ง6อยู่ด้วยไม่แน่ว่าเขาอาจจะได้รับการสนับสนุนจากประตูทั้ง6ก็ได้นะ ในเมื่อเรื่องมันได้มาถึงขั้นนี้แล้วงั้นพวกเราก็ไม่มีทางเลือกอื่น พวกเจ้าจงเอาหัวของคนที่คอยปกป้องลูกชายข้าให้เจ้าซูซินไปซะ ท่านหัวหน้าใหญ่เราจะทำแบบนี้ไม่ได้นะถ้าหากว่าเราทำแบบนี้มันก็จะเข้าทางพวกกลุ่มอินทรีกันพอดีนะสิอีกอย่างมันอาจจะทำให้ลูกน้องของเราเกิดความกลัวขึ้นมาก็ได้ งั้นเจ้าคิดว่าพวกเรามีทางเลือกอื่นอีกอย่างนั้นเหรอ ถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ต้องต่อสู้กับกลุ่มอินทรีแต่ว่าเพียงแค่ซูซินคนเดียวพวกเราก็รับมือกันไม่ไหวแล้วนี่พวกเจ้าจะยอมให้กลุ่มมหาสมุทรพังพินาศอย่างนั้นเหรอ เรื่องนี้ข้าได้ตัดสินใจไปแล้ว พวกเจ้าจงไปตัดหัวเจ้าพวกนั้นและมอบให้ซูซินไปซะ วันต่อมา <laughs> คนจากกลุ่มมหาสมุทรนี่ฉลาดดีจริงๆ การที่พวกมันยอมตัดหัวเจ้าพวกนั้นมาให้ข้านั้นทำให้แผนการที่ข้าวางไว้ไม่สามารถใช้การได้ ท่านหัวหน้าซู งั้นพวกเราจะเอายังไงกันต่อดีล่ะขอรับ <laughs> ถึงแม้ว่าทุกๆคนจะรู้อยู่แก่ใจก็ตามถึงเจตนาของข้าในครานี้แต่ว่าเจียงเบยเฟยนั้นทำให้ข้าต้องมองเขาในมุมมองใหม่จริงๆนั่นแหละ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่พวกเราจะจัดการกลุ่มมหาสมุทรงั้นพวกเราจะหันไปกระทืบกลุ่มซินฉูแทน ฮ่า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 ท่านหัวหน้าใหญ่พวกเราจะเริ่มสงครามกันตอนไหนดีล่ะ คืนนี้พวกเราจะเริ่มยึดพื้นที่ของกลุ่มซินชู นี่คือสงคราม ไปถล่มกลุ่มซินชูกันเลยพวกเรา เย้ ฮ่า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 รายงานขอรับ หลังจากที่กลุ่มอินซีได้เริ่มโจมตีพวกเราเพียงแค่2 ชั่วโมงเจ้าพวกนั้นสามารถยึดเขตปกครองของพวกเราไปได้แล้วกว่า 50% ถ้าหากว่ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วก็กลุ่มของพวกเราจะต้องพังพินาศอย่างแน่นอน อะไรนะทำไมมันถึงได้รวดเร็วเช่นนี้กัน ฮ่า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 ในที่สุดวันของพวกเจ้าก็มาถึง เป็นยังไงบ้างล่ะพวกเจ้าอุตส่าห์พยายามขโมยกลุ่มซินฉูไปจากมือข้าสุดท้ายแล้วพวกเจ้าก็เสียแรงไปโดยเปล่าประโยชน์ นี่เจ้าโง่จริงๆหรือว่าแกล้งโง่กันแน่สถานการณ์แบบนี้เจ้ายังจะมานั่งหัวเราะได้อยู่อีกอย่างนั้นหรอ อย่างน้อยสิ่งที่พวกเราทำก็คือเข้ามาคุมกลุ่มซินชูแทนเจ้าเท่านั้นแต่ถ้าหากว่ากลุ่มซินชูโดนเจ้าซูซินนั้นทำลายทิ้งเจ้าคิดว่าเจ้ายังจะสามารถนั่งสบายๆอยู่บนเก้าอี้แบบนั้นได้อยู่อีกหรือไงกัน ฮะงั้นพวกเจ้าจะยังมัวยืนคุยอะไรกันอยู่อีกล่ะรีบส่งคนไปฆ่าเจ้าพวกนั้นซะสิ ทีนี้พวกเราจะทำยังไงกันต่อไปดีล่ะทำไมพวกเราไม่ส่งคนที่มีฝีมือไปจัดการเจ้าพวกนั้นซะล่ะ ในตอนนี้พวกเรามีคนไม่เพียงพออย่าลืมสิว่าหัวหน้าใหญ่ของกลุ่มเราก็โดนสังหารเรื่อยมาก่อนหน้านี้ ตอนนี้เจ้ารีบพาคนไปสกัดกั้นพวกมันเอาไว้ก่อนและดูด้วยว่าเจ้าพวกนั้นบาดเจ็บและยอมล่าถอยไปหรือเปล่า ถ้าหากว่าเจ้าพวกนั้นไม่ยอมถอยแล้วก็พวกเราก็คงจะต้องหนีเอาตัวรอดกันก่อน